เหยียบยังวะ ลันเปิ้ง
ได้แล้ว หนองน้ำขุ่นครับ ธรรมชาติ หนองธรรมชาติ ป่าบัวธรรมชาติครับ บ่มีสารพิษ เบิ่งแต่ใบก็ฮู้ แมงบ้งกิน อันล่องเรือเก็บหมากบัว <laughs> เด้ หน่วยนี่เด้
เฮ้ย
บ่ บอกสมัยทั้งหน่วยทั้งข้างซ้ายมือนี่ไง แจกหัวเรือใส่
เอ๊ะ มันเป็นอะไรแก อ่อนเลย
พันท้ายเรือกัจักมันสิทอเรือหรือจักมันสิไหว้ครูตีมวยครับ นั่งคุบเข่ากอดจอดเอารถ
ทางไหน
นี่ครับ บรรยากาศธรรมชาติยามมื้อแลง
เบี่ยงไปอีกหน่อยนึงไอ้กั้ง เบี่ยงไปทางเจ้าล่ะ ทางนั้นน่ะ ไปหันแล้วก็ตีหัวไปทางพุ่น
ให้ชมบรรยากาศครับ โอ้ ป่าบัว หลังจากพักผ่อนนอนเว็นแล้ว แล้วออกหากินอีกคือเก่า ยามมื้อเช้า
เดินนะ เปียกทางมาตั้งแต่บัดนั้น พูดละ พูดหลายนะ
ยามมื้อเช้ากินข้าวยามมื้อเที่ยงกินข้าวยามมื้อแลงสิกินเหล้า ดังไฟจี้ ปฏิติดใจคักก็น้อยอ่อนพุ่นเด้
ตัวใดมันถ่วงวะ มันถ่วงน้อยๆกั้งเนาะ
ท่วงแล้ว
มันถ่วงแล้วเห็นเขาไพ่เหียมาพูดแล้วมันหันมาแล้ว ถ่วง เขา ไปไปเฝ้าไปบางที
กูฟังวันว่าบักแหลบักแหลบักแหล รู้จักกันวะ
เห็นเด้เห็นเด้ ไอ้ทิศไงอ่ะ
ของงู ไปแล้วเวิมเวิมเวิมไปแล้ว โอ้
มันยัง ก็นกเต้นมากลางให้ยังวะ
เลี้ยงควาย
ว้าวคือ
เอ้า หนี พวกบ้านหนองดู เอาเต้นมากางเลี้ยงควายแต่เถียงนาเขาจังเฮ็ดนั่นน่ะว่าแม่นเถียงนาเจ้าของนาเด้แต่พวกเลี้ยงควายมาเฮ็ดเนาะ เล่น ไพ่ยังมือยังค่ำเนาะ
บ่
เออ
ไหน
โอ้ บรรยากาศครับ กินข้าวทุ่งครับมากับผู้จัดการร้านเหล้า ผู้จัดการใหญ่ร้านเหล้าครับ เพิ่นมาปีละเที่ยเพิ่นมาเที่ยว พ้อกันปีละเที่ยครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อันนี้ พ่อค้าควายครับ
มามามา
พอขาไฟกวางอ่างกว่า
เอา แบบลูกทงครับ แจงยังน่ะ
อ้อมอ้อมอ้อมยีปูอ้อมยีปู
โอ้
ว่าเป็นแจงเด้อ้อมยีปูเด้
พอมีปูกับปิ้งนกนะ
เออ
มาเลยโคตรเด้อ ยัง กินคำใหญ่แท้ล่ะปั่นข้าวเจ้าของแท้
โอ้ยว่าแล้วหิวเนาะ กาดแล้วลุน ควันเนี่ย
โอ้ย ผู้ใดไปโยมมันเถียงนาเลยนะ คือก็แบบลูกทุ่งครับสไตล์ลูกทุ่งครับ
ก็ได้ดีวะ
ปีละครั้งครับมาปีใหม่ เขาพงเขาป่า
บ้านนี่ก็กันนะ
ขางฟ้าขางฟ้า